สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านและก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเทคโนโลยีเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับในการตั้งค่า db-MARK นะครับ db-MARK เจ้าตัวนี้นะครับ db-MARK นะครับ db-MARK รหัส ดี พี สอง ยี่สิบหก บวกนะครับ ดี พี ยี่สิบหก บวกตัวนี้นะครับเป็น Cross Digital ตัวที่ราคาต่ำกว่าหมื่นนะครับ ตัวที่ราคาต่ำกว่าหมื่นตัวนี้นะครับ ในคลิปที่ผ่านๆมาผมได้นำเสนอการตั้งค่าด้วยโปรแกรมนะครับโปรแกรมของเขาในคอมพิวเตอร์นะครับแต่ก็มีหลายๆท่านนะครับหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาว่าอยากให้แนะนำการตั้งค่า การตั้งค่าแบบ manual นะครับแบบ หน้าจอเลยนะครับ การตั้งค่าแบบใช้ปุ่มหน้าจอนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมา มาทำให้ดูสัก สองตัวอย่างนะครับสองตัวอย่างก็คือตั้งเป็นสองทางแล้วก็ต่อด้วยสามทางนะครับต่อด้วยสามทางนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มเปิดเครื่องกันเลยนะครับเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับเขาจะขึ้นหน้าต่างในระหว่างการโหลด โปรแกรมนะครับ เมื่อเขาโหลดโปรแกรมเสร็จก็จะมาอยู่หน้า Speaker Management นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ db-MARK ยี่สิบหก บวก พี ดี ยี่สิบหก บวกตัวนี้นะครับ ค่าโรงงาน preset มาไว้ทั้งหมด ให้เราตั้งค่าเองทั้งหมดสามสิบช่องนะครับเขาจะไม่ preset ความถี่มาให้นะครับเขาจะไม่ตั้งค่าอะไรทั้งสิ้นมาให้มีแต่ช่องให้เราตั้งค่าให้เรา save ค่าทั้งหมดสามสิบช่องนะครับท่านจะได้เครื่องเปล่าๆมานะครับต้องต้องมา preset เองวิธีหนึ่งก็คือให้ทางร้านทางร้าน preset ให้นะครับว่าท่านใช้ระบบเสียงแบบไหนแบบสองทางสามทางสี่ทางหรือแบบ full range ให้เขาเซตมาให้นะครับ สาม สี่ preset แล้วแต่แล้วแต่ท่านนะครับหน้าตา db-MARK นะครับมาดูก่อนนะครับ ทางซ้ายมือสุด input A B ก็คืออ่าตัวนี้จะแสดงสถานะสัญญาณเข้านะครับสัญญาณเข้า ต่อด้วยหน้าจอนะครับอ่าหน้าจอหน้าจอแสดง แสดงผลนะครับก็จะขึ้นแสดงผลเมื่อเราตั้งค่า ตัวนี้ก็ต่อด้วย วงล้อ เลือกนะครับเป็นตัว volume เลือกเลือกค่าต่างๆนะครับ มันสามารถหมุนได้รอบตัวนะครับแล้วก็ กดปุ่มเพื่อ อ่า enter นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันในการเลือกต่างๆนะครับ ประกอบด้วย อี คิว X over limiter นะครับ delay นะครับ ท่านสามารถที่จะตั้ง delay อ่าลำโพงนะครับ ตั้ง delay อ่า แอมป์ หนึ่ง แอมป์ สอง ได้นะครับ ถ้ามันตั้งอยู่ห่างกันก็ดึง delay ได้นะครับ gain gain ก็คือตั้งความดังในแต่ละช่องนะครับ ตั้งความดังในแต่ละค่าความถี่ เป็นตัว boost เสียงขึ้นนะครับ แล้วก็ polar อ่า polarity นะครับแถวล่างสุดนะครับจะเป็นชุดควบคุมนะครับอ่าตัวนี้ก็คือ load save ก็คือหมายความว่าเมื่อเรามีช่องที่เรา preset ไว้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือกเลือกช่องต่างๆ ได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบ นะครับ System ระบบนะครับการเลือกระบบนะ Exit ก็คือกดปุ่มดู เมื่อเราตั้งค่าเสร็จ หรือว่าเราก็กดเลือกดูว่าเราอยู่ในช่องไหนตรงนี้นะครับออย่างเช่นเรากดนี่ตรงนี้มันแสดงว่าโปรแกรมหนึ่งแสดงว่าเราอยู่ที่ช่องที่หนึ่งนะครับนะครับ ออกไปก่อนนะครับ มาดูทางขวาสุดนะครับ มาดูทางขวาสุด ขวาสุดก็ ทั้งหมดมีทั้งหมดเอา เป็นไฟแสดง ไฟแสดงสถานะนะครับ ปุ่มบนคือปุ่ม mute นะครับ ปุ่ม mute คือตัดเสียงนะครับ แต่ละช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้คือปุ่มตัดเสียงนะครับ ปุ่มตัดเสียง เสร็จแล้วข้างล่างก็ จะเป็นปุ่ม control ควบคุมนะครับปุ่ม Edit นะครับ สำหรับ ช่อง Output หนึ่ง นะครับ Output หนึ่ง Output สอง Output สาม Output สี่ Output ห้า Output หก อันนี้กรณีลิงก์กันนะครับ อันนี้ช่องที่หนึ่งเขาลิงก์ไว้นะครับ เขาลิงก์ไว้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยครับ อ่าออกไปก่อนนะ ทีนี้อ่า เรามาดูที่ ฟังก์ชันกับหน้าจอนะครับ ฟังก์ชันกับหน้าจอนะครับ ทีนี้ เราจะเริ่มต้นกันนะครับ เราจะเริ่มต้นกัน เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นที่ เราไปที่ฟังก์ชันนี้นะครับ load and save นะครับ เราจะไปโหลด เราจะไปเลือกช่องก่อนว่าเราจะตั้งค่าที่ช่องไหนนะครับ ทั้งหมดมันมี สามสิบ ช่องนะครับ วันนี้ผมจะสาธิตตั้งค่าที่ช่อง สิบห้า นะครับ อ่า เรากดโหลดไปครั้งหนึ่งนะครับ มันจะขึ้น โหลดโปรแกรมนะครับ โหลดโปรแกรม ครับ เสร็จแล้วเรากดกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้อ่า select load นะครับ ให้เลือกให้เลือกช่องนะครับ มันจะไปที่เริ่มต้นที่ ยู หนึ่ง แล้วก็หมุนไปนะครับ หมุนหมุนปุ่มนี้ไปเรื่อยๆอ่าไปเลือกเอาค่าอ่าช่องที่เราจะตั้งค่านะครับ ทีนี้ผมจะตั้งค่าช่อง สิบห้า ผมก็กด enter ไปนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะโหลดนะครับ loading เมื่อ loading successful นะครับ success เสร็จแล้วมันก็จะกลับมาอยู่ที่หน้าเดิม เราจะไปเช็คดูว่ามันอยู่ช่อง สิบห้า หรือเปล่า ไปกดปุ่ม edit นะครับ กดปุ่ม edit เห็นไหมครับอ่ามันจะอยู่ที่โปรแกรมเท่ากับ สิบห้า นะครับ สิบห้า เรายังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ตัวนี้อ่า device ไอ ดี สิบห้า นะครับ ทีนี้เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราได้แล้ว เราก็ exit ออกไปนะครับ exit ออกไป ทีนี้เราจะตั้งค่า เรามากดปุ่มโหลดกับ save อีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะเลขเลือก save นะครับเมื่อกี้เราเปิดโหลดไว้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาเลือก save นะครับกดไปเรื่อยๆนะครับไปเลือกช่องเราจะไปตั้งค่าเปลี่ยนค่าที่ save สิบห้า นะครับ ทีนี้มันจะมาหน้านี้กด enter หนึ่งครั้งนะครับ ไปเลข สิบห้า แล้วมันจะขึ้น input user group name นะครับ ให้เราเลือกกลุ่มของ input นะครับ เรามาดูที่ input นะครับอ่าเรามากด input A นะครับ ถ้าจะให้มันลิงก์กันนะครับ กดแช่ไว้แล้วก็กด B อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะลิงก์กันนะครับ มันจะลิงก์กันเห็นไหมครับ ไฟขึ้น สอง เส้นนะครับ เมื่อเราได้ตัวนี้แล้วนะครับ เรากลับมานะครับ มาดูที่ output นะครับ output output อ่าในที่นี้ผมจะตั้งเป็น สอง ทางนะครับ โดยใช้ output หนึ่ง สอง เป็น sub bass สาม สี่ เป็นกลางแหลม ทีนี้เรามากดที่ output หนึ่งนะครับมาจะให้มันลิงก์กับ output สอง ก็ต้องกด output หนึ่ง แช่ไว้แล้วก็กด output สอง นะครับ เนี่ยให้ไฟมันขึ้น สอง อันนะครับ ให้มันลิงก์กันนะครับ ถ้าจะปลดลิงก์ก็กดตัวนี้แล้วก็กดแช่ตัวนี้แล้วก็กดปล่อยตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราลิงก์กัน หนึ่ง สอง มันจะได้ตั้งค่าทีเดียวนะครับ ทีนี้มาดูที่ฟังก์ชันต่อไปนะครับ เราจะตั้งค่า crossover นะครับ เรามากดที่ x over ตัวนี้นะครับ x over ฟังก์ชัน x over ตัวกลางบนนะครับกดหนึ่งครั้งนะครับมันจะขึ้นมาที่ low pass filter นะครับ แล้วก็ high pass filter นะครับ เราจะตั้งค่า high pass filter ก่อนนะครับในหน้านี้มันก็จะมีความถี่ high pass filter ก็คือความถี่ต่ำสุดนะครับ high pass filter แล้วก็ตัวกลางนี่ Butterworth Butterworth คือเป็นอ่าเป็นค่าฟิลเตอร์นะครับ เป็นโหมดฟิลเตอร์ตั้งความชันของมันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นค่าอัตโนมัตินะครับอ่าตัว สิบสอง ดี บี เนี่ยก็จะเป็นขั้นของความชันนะครับ อันนี้จะเป็นค่ากลางนะครับ เดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างในสไลด์นะครับในสไลด์นี้เดี๋ยวผมจะให้ดูสไลด์นะครับ ค่า Butterworth นะครับ ทั้งหมดตัวนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด สาม ค่านะครับ มีมี link width นะครับอ่าเราลองหมุนไปดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับอ่ามีลิงก์นะครับ อ่ามี Bessel นะครับ Bessel แล้วก็ Butterworth นะครับ อ่าตัวลิงก์เนี่ยค่ามันจะลาดเอียงลาดเอียงมันจะทับกันมากนะครับอ่าเสียงมันจะไป กลืนกับเสียงกลางมากๆนะครับส่วนอ่า Bessel มันก็ชันลงมาอ่ามันจะเป็นหลังเต่านะครับเป็นหลังเต่านะครับอ่าดูอ่าย่าน ลักษณะเส้นกราฟความถี่นะครับส่วนอ่า Butter Butterworth เนี่ยมันก็จะ หักมุมลงมา อ่าความลาดชันของมันก็จะชันขึ้นนะครับความลาดชันของมันจะชันขึ้นประมาณ ยี่สิบสี่ เดซิเบลประมาณนี้นะครับ อ่าชั้นความชันนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกตั้งไว้ที่ Butterworth นะครับให้มันเสียงตัดเบสตัดกลางแหลมขาดขาดนะครับ เสร็จแล้วขั้นความชันนะครับขั้นความชันเราจะลองตั้งไว้ที่ อ่ายี่สิบสี่อ่าสามสิบเอาสามสิบนะครับ อ่าสามสิบ High Pass Filter นะครับ High Pass Filter ช่องที่หนึ่งช่องที่สอง Sub Bass นะครับต้องดูตู้ดอกลำโพง Sub Bass นะครับดอกลำโพงถ้าผลิตถ้าเป็นดอกโครงปั๊ม โครงปั๊มส่วนมากจะอยู่ที่ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับขึ้นไป ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับถ้าเป็นโครงหล่อบางยี่ห้อก็จะตั้งแต่ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบ เลยอันนี้เราจะลองตั้งไว้ที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ตั้งแต่ระดับเสียงต่ำสุดเลยนะครับหรือบางยี่ห้อตั้งตามยี่ห้อลำโพงก็ได้นะครับถ้ารู้ยี่ห้อถ้าไม่รู้ยี่ห้อก็ตั้งตั้งแต่ยี่สิบถ้ารู้ยี่ห้อดูความถี่ของมันนะครับอาจจะตั้งตั้งแต่ตามลำโพงก็ได้นะครับสามสิบ สี่สิบก็แล้วแต่ในที่นี้ผมจะสาธิตที่ยี่สิบนะครับแล้วก็กด enter ไปนะครับ High Pass Filter ที่ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบจุดสาม เฮิรตซ์นะครับอ่า Filter เป็น Butterworth นะครับแล้วก็ ความลาดชันเป็น สามสิบ เดซิเบลต่อ โอ ซี ที นะครับ อ่าทับ โอ ซี ที นะครับ ทีนี้กดอีกครั้งหนึ่ง มามันจะโชว์ที่ low low pass filter low pass filter ของ sub bass นะครับ อ่าในในค่าของเครื่องจะอ่าจะตั้งมาที่ สองหมื่น นะครับคือสูงสุดของเสียงเสียงแหลมสุดนะครับ อ่าดอกลำโพง sub bass เนี่ยนะครับส่วนมากอ่ามันจะ อยู่ที่ สามสิบถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าเราจะให้ออกแต่เสียงเบสขาดๆนะครับ ผมจะสาธิตไปที่อ่าแปดสิบเอ็ดนะครับ แปดสิบเอ็ดหรือเจ็ดสิบแปด หรือไม่เกินเก้าสิบห้านะครับอ่าแต่ในที่นี้ผมจะตั้งไว้ที่ แปดสิบเอ็ดนะครับแล้วก็หมุนหมุนหมุนไปที่แปดสิบเอ็ด อ่าหมุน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 ยังไม่ถึงนะครับ อ่า แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับอ่า อ่าค่าฟิลเตอร์ก็เป็น Butterworth นะครับ แล้วก็ชั้นความชันนะครับ ตั้งไปที่ สามสิบ เหมือนกันนะครับ อันนี้เท่ากับ X over นะครับ High Pass Filter อ่า ยี่สิบ ถึง อ่า Low Pass Filter แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ความชันที่ สามสิบ นะครับ อันนี้คือช่อง หนึ่ง ช่อง สอง จบแล้วนะครับ ส่วน gain ค่าความดังเราจะ boost เมื่อไหร่เราค่อย test เอาตอนที่เราเปิดเสียงนะครับ อ่าเรายังไม่ boost นะครับ พวกนี้ delay การตั้งค่าลำโพงอ่า delay ของลำโพงมันอยู่ห่างกันไหมเสียงมัน สะท้อนมันไกลกันไหมค่อยตั้งเอาทีหลังนะครับ อันนี้เราตั้งที่ cross ความถี่ cross ก่อนนะครับอ่า ส่วน อี คิว ก็เป็นค่าอัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูท้ายสุดนะครับ ทีนี้ เมื่อเราตั้ง หนึ่ง สอง สัมพันธ์กันแล้วเสร็จแล้วนะครับอ่าเรากดดูก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง นะครับ กด สอง อันนี้มันลิงก์กันแล้วนะครับ X over ยี่สิบอ่า High Pass Filter ยี่สิบ Low Pass Filter แปดสิบเอ็ด นะครับ เห็นไหมช่องที่ สอง สัมพันธ์กันแล้ว ต่อไปเราจะไปตั้งกลางแหลมนะครับ สาม สี่ นะครับ สาม สี่ ไปตั้งกลางแหลมนะครับ อ่ากดช่องที่ สาม ตอนนี้มันยังไม่ลิงก์กับ สี่ นะครับ เราจะกดให้มันลิงก์กันโดยกดปุ่ม สาม แช่ไว้ นะครับ แล้วก็กดช่องที่ สี่ เห็นไหมครับ มันจะลิงก์กันแล้วนะครับ มันลิงก์เมื่อลิงก์กัน สาม สี่ เราได้ตั้งทีเดียว ทีนี้เราก็มากด X over ไปที่ High Pass Filter นะครับ อ่า Filter Auto นี่เราก็ตั้งไว้ที่ Butterworth เหมือนกันนะครับ ความลาดชันนะครับ ความลาดชัน High Pass Filter นะครับ เราก็จะไปที่ สามสิบ เหมือนกันให้มันสัมพันธ์กันนะครับ สมมุตินะ ใครจะถนัด ยี่สิบสี่ ให้มันชันขึ้นก็แล้วแต่อ่า ให้มันลาดขึ้นก็แล้วแต่นะครับอ่าผมจะเอาชันชันหน่อย อ่าผมชอบเสียงขาดขาด <laughs> อ่า กด enter ไปนะครับ ทีนี้ไปตั้ง High Pass Filter นะครับ High Pass Filter อ่า บางคนก็จะตั้งต่อจาก Low Pass เลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะจะตั้งไว้ที่ ตั้งไว้ที่ สมมติว่าเราจะตั้งอ่าผมตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ลำโพงเสียงกลางนะครับลำโพงเสียงกลางส่วนมาก ส่วนมากจะอยู่ที่อ่าลำโพงดอก สิบ ดอก สิบสอง นิ้วเนี่ยส่วนมากจะมีตั้งแต่ค่าความถี่เขาจะอยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ถึง สามพันห้าร้อย เฮิรตซ์นะครับ ส่วนมากนะครับ อ่าผมจะตั้งไปที่อ่า สมมติว่า หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วกันเอา หนึ่งร้อยสิบห้า อ่ากด enter ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า อ่าค่าฟิลเตอร์เป็น Butterworth นะครับ แล้วก็ค่าความชันขั้นความชันเป็น สามสิบ นะครับ เดซิเบลต่อ โอ ซี ที นะครับ ต่อไปกดอีกครั้งหนึ่งเป็น low pass filter low pass filter ตัวนี้ อ่าเมื่อเป็น สอง ทางนะครับ เสียงกลางเสียงแหลม มันก็ต้องตั้งสุดเลยนะครับ ตั้งสุดเลย ชั้นความชัน ชั้นความชันก็มันสุดท้ายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตั้งก็ได้นะครับ หรือจะตั้งไว้ที่ สามสิบ เท่ากันก็ได้ ส่วนความถี่ความถี่นะครับ ความถี่ อ่ามันสูงสุด สองหมื่น แต่เราก็ปรับลดลงมาหน่อยหนึ่ง หมื่นเก้าพัน นะครับ High Pass หนึ่งร้อยสิบห้า เฮิรตซ์นะครับ เห็นไหมครับ เท่านี้ก็ก็จบนะครับ จบแล้วนะครับ แล้วก็กด save แช่ไว้ครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ exit เลย นะครับ ทีนี้ เราลองมาทบทวนดูนะครับ ทบทวนดู อันนี้สองทางนะครับ เรามากด มาดูที่ output นะครับ output หนึ่ง สอง มาทบทวนดูนะครับ มากด X over เห็นไหมครับ อ่า low pass filter แปดสิบเอ็ด high pass filter ยี่สิบ ตามที่เราตั้งไว้นะนะครับอ่า อ่า filter เป็น Butterworth นะครับ ขั้นความถี่อ่าขั้นความชันเป็น สามสิบ นะครับ ชันมากชันน้อยนะครับ ใครอยากให้มันลาดมากๆ ก็ตั้งเป็น สิบสอง เลยให้มันอมกันมากๆ ชั้นความชันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ที่กราฟนะครับ เห็นไหมผมตั้งไว้ที่ สามสิบ ความชันของกราฟมันก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ลูกศรชี้นะครับ ที่ลูกศรชี้อ่าอันนี้คือ สอง ทางนะครับ ทีนี้เรามาดู สาม สี่ สาม สี่ เราตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ High Pass Filter มากด X over อีกทีหนึ่งมาดู Low Pass Filter อ่า หมื่นเก้าพัน นะครับ หมื่นเก้าพัน เฮิรตซ์นะครับ นะครับ หรือ สิบเก้า เค นะครับ หรือ สิบเก้า เค เท่านี้นะครับอ่า เราก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ กด exit ได้เลย เท่านี้ก็ต่อสัญญาณได้เลยนะครับ หนึ่ง สอง เข้าแอมป์ sub bass สาม สี่ เข้าแอมป์กลางแหลมนะครับ ทีนี้ ที่ติดไว้เมื่อกี้ก็คือ อี คิว นะครับ อ่า เรามาดูอ่า อี คิว นะครับ อี คิว อี คิว นะครับ เรามากด อี คิว ดูนะครับ นี่ค่า อี คิว นะครับ db-MARK ตัวนี้ db-MARK dp ยี่สิบหก ตัวนี้เขาจะมี อี คิว ทั้งหมด หก ช่องนะครับ อ่า อี คิว เขาก็ตั้งไว้แล้วนะครับ อ่า ช่องที่ หนึ่ง ตั้งแต่ อ่า เราตั้งไว้ถึง แปดสิบ เป็น sub bass นะครับ ช่องที่สองครับก็คือ อ่า ประมาณ สามร้อยสิบห้า สามพันเก้าสิบ สี่ ห้าพัน ห้า อ่า สี่ ไล่ผิดนะครับ อ่า หนึ่ง สิบเก้า สอง สอง แปดสิบเอ็ด สาม สามร้อยสิบห้า สี่ อ่า พันเก้าสิบ นะครับ ถ้า ถ้าเสียง อ่า ห้า ห้าพันน่ะ ถ้าเสียงมันวีดมันจี๊ดจ๊าดไปก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ ปรับได้นะครับ ปรับ low high พวกนี้ได้นะครับ อ่า low low self เนี่ยครับ ที่ สี่พันแปด อย่างนี้ high self อะไรเนี่ย มันสามารถที่จะปรับได้นะครับ ที่ ค่าความดังต่างๆนะครับ อันนี้ อี คิว อี คิว ที่ตั้งค่ามาจากโรงงานนะครับ เราไม่ต้องไปปรับในคอร์สก็ได้นะครับ เพราะค่า อี คิว เนี่ย ให้คอร์สมันทำงานได้เต็มที่นะครับ ใช้ค่าอัตโนมัติไปเลยนะครับ อันนี้ผมกดให้ดูเฉยๆนะครับ ให้เขาทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปตั้งค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ อี คิว นะครับ อ่าไม่ต้องไป อี คิว ในคอร์สนะครับ ให้มันตั้งค่าเฉพาะ X X over ก็โอเคแล้วนะครับ ส่วน delay มันจะสามารถช่วยได้ในกรณี ตู้ลำโพงแต่ละดอกมันอยู่ห่างกันไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่สถานที่นะครับ เราจะช่วย gain gain เราสามารถที่จะปรับเพิ่มลดเสียง boost เสียงขึ้นมาได้จากคอร์สซึ่งเป็นตัวสุดท้ายจะไปหาแอมนะครับ บางทีบางคนบอกว่าโอ้ยเสียงไม่ดังพอ อันนี้จริงๆแล้วแค่ mix ก็เหลือกินแล้วนะครับ พบกันในคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นการปรับเสียงสามทางนะครับ อ่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป และสุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ เอฟ ซี จากทางภูเก็ตนะครับ ที่สอบถามมานะครับ แล้วผมเองก็ก็อธิบายช่วงที่ท่านสอบถามก็กำลังขับรถอยู่ ไม่ได้ดูอยู่หน้าเครื่องต้องขออภัยด้วยที่ไม่สามารถที่ให้คำตอบชัดเจนได้ หากยังไงก็มาปรับตามนี้เลยนะครับ ปรับตามนี้ก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ